เฮ้ย challenge อะไรเนี่ยใครขยับเป็นเกย์ได้ด้วยเหรอ แค่พูดว่าใครขยับเป็นเกย์ก็จะนิ่งเลยเหรอ ชิต้าเคยเห็น challenge นี้ไหม ชิต้าเคยเห็นไหม challenge เนี่ย เอ้าถามไม่ตอบ ชิต้า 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 เป็นไรเนี่ย เอานิ่งเป็นบ้าเลยเนี่ย เฮ้ยตัวแข็งเป็นหินเลยถามก็ไม่ตอบ เฮ้ย
โอ้ย จะมาพูดอะไรตอนนี้เนี่ย คนกำลังกินขนมเลย โอ้ย อืม
เฮ้ย ขึ้นฟีดใหม่ละใครขยับเป็นเกย์ทำไมเยอะจัง งง น้องดูอะไรอยู่อ่ะ น้อง โอ้โหตั้งใจดูขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมจะไปสอบหรือไง น้อง ตั้งใจดูแฮะ ซีซ่า พวกนี้เป็นอะไรกันเนี่ยชิตาก็คนนึงแหละนี่ก็อีกคนนึงเรียกก็ทำเป็นนิ่ง ทำไมหยิ่งกันจัง คนพูดด้วยก็ไม่คุยด้วย ไปเล่นกับแมวดีกว่า
พูดอะไรตอนนี้เนี่ย คนกำลังกินขนมอยู่ชิวๆ
โอ้โห ลูกแมวตัวนิดเดียวขี้ก็มาเริ่มเนี่ย โคตรเหม็นเลย
อะไรเนี่ย เจออีกแล้วใครขยับเป็นเกย์ ทำไมเยอะจัง ทำไรพี่ชิวเก็บขี้แมวเหรอ พี่ชิว เฮ้ยหลับบอ พี่ชิว ก็ไม่หลับนี่เป็นไรเนี่ย ทำไมอ่ะพี่ชิวเก็บขี้แมวแค่นี้ถึงกับอึ้งเลยเหรอช็อกเลยเหรอ ขี้แมวมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชิว โหนิ่งเลยสงสัยถ้าจะเหม็นจัด พี่ชิว เฮ้ยเป็นไรเนี่ย หรือพอเราพูดว่าใครขยับเป็นเกย์ บ้าได้เหรอ
กว่าจะไป ต้องทนดมกลิ่นขี้แมวเยี่ยวแมวเนี่ย
อ้าว หมด อืม
ใครขยับเป็นเกย์
อืม
ชิต้า เฮ้ยชิต้า จริงเหรอแค่พูดว่าขยับเป็นเกย์ก็นิ่งเลยเหรอ สงสัยจะจริงแฮะ ต้องไปลองกับน้องหน่อยแหละ
โอ้ยโอ้โห ดึงหูซะแรงเลยเจ็บหูหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
ใครขยับเป็นเกย์ สงสัยจะจริงแฮะ น้อง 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 จะนิ่งจริงอ่ะจะกินขนมหมดนะ อืมนั่นแหละ จะบ้าแค่พูดคำนี้ถึงกับต้องนิ่งเลยเหรอ ใครเป็นคนคิดเนี่ย อ่ะมาแกล้งละ
อีกแล้วคนกำลังดูอยู่
โอ้โห พวกนี้ขี้กันเยอะจริงๆ
ใครขยับเป็นเกย์ คำนี้ก็ใช้กับพี่ชิวได้แฮะ นิ่งเหมือนกันเลย ฮันแน่ นิ่งนิ่ง เน่จะไม่ขยับจริงอะ เฮ้ยฮัลโหล เราจะทำไงถึงจะขยับเนี่ย ไปดีกว่า แล้วแม่อยู่ไหนเนี่ยไปบอกแม่ดีกว่า
โหย มาพูดแล้วตอนนี้อีกแล้วเนี่ยหืมขี้โคตรเหม็นเลย
ใครขยับเป็นเกย์
ฮะ อะไรน้ำขิง
ใครขยับเป็นเกย์
อะไร ใครขยับเป็นเกย์อะไร
ใช้ไม่ได้กับแม่แฮะ
อะไรเนี่ยน้ำขิง เป็นไร เล่นอะไร
ก็หนูอะเห็นคลิปในโทรศัพท์เขาพูดว่าใครขยับเป็นเกย์พอหนูเอาไปพูดกับพี่ชิวชิต้าแล้วก็ซีซ่าก็นิ่งกันเฉยเลย
ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิแม่ตอนแรกอะหนูก็งงๆคิดว่าพี่ชิวชิต้าแล้วก็น้องอะแกล้งหนูแต่พอหนูไปทดสอบอีกรอบนึงอะก็นิ่งกันจริงๆ
ถามจริง แค่พูดว่าใครขยับเป็นเกย์เหรอ
ใช่แม่ถ้าแม่ไม่เชื่อแม่ก็ไปลองดูดิดูดิว่าพวกนั้นอะจะนิ่งกันไหม
ไหนไหนแม่ไปลองดิ
ตามมาดิแม่
อ่ะ ไป
เนี่ยแม่ลองพูดดูดิ
ใครขยับเป็นเกย์
เนี่ยเห็นไหม
จริงเหรอน้ำขิง
จริงดิเนี่ยก็ดูดินิ่งแล้วไปแล้วเนี่ย
ชิต้า ชิต้า ชิต้า
เห็นไหมแม่นิ่งเลยเห็นไหม แม่ลองไปจับดิทำอะไรทำได้หมดอ่ะ
จริงดิ
จริงลองดูดิ
ไหน ลองดิ เออ จริงด้วยอ่ะน้ำขิง
ไม่ใช่แค่ชีต้านะแม่ไปลองกับน้องดิ
เหรอ น้องก็เป็นเหรอ
เป็นดิไม่เชื่อแม่ก็ไปดิ
อ่ะ ไปลองดู
ไปลองดูดิแม่น้องอยู่ในห้องนู้นอะ
โอ้ยเพ่นดีกว่าเรา
เนี่ยแม่ อ้าว น้องไม่อยู่แล้ว
อ้าว
สงสัยอยู่ในครัวมั้ง
ลองดิ
อยู่ในครัวแน่เลย
มากันอีกแล้ว
แม่นี่ไงพี่ชิว ลองดิ
ใครขยับเป็นเกย์
เห็นไหมพี่ชิวก็เป็น
ชิว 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 จะไม่ขยับจริงอะ เอาจริงดิ เอ้ย ไม่ขยับจริงอะ
เห็นไหมแม่ เป็นกันทุกคน เหลือน้องคนสุดท้ายแหละ ไปลองดิ
หรอซีซ่าก็เป็นเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปลองกับซีซ่าดิ ดูชิวก่อน โอ้โหชิว เอาไก่น้องมากินอีกแล้วชอบแย่งน้องตลอดเลย ไปดูซีซ่าดิ
โอ้โห อดกินไก่เลย
ใครขยับเป็นเกย์
นั่น เป็นไงแม่ stop เลย เหมือนหยุดโลกไว้ทั้งใบอะ
แม่ไม่เชื่อหรอกว่าจะนิ่งได้นานเดี๋ยวแม่จะเอาไก่ไปล่อดิ อืมไก่มันหอมจริงๆเลยสงสัยซีซ่าไม่กินแล้วมั้ง
งั้นเจ๊กินแล้วนะ
อันแน่ นิ่งแฮะ ไม่ไหวติง
แบบนี้เขาเรียกว่านิ่งสยบความเคลื่อนไหว แม่เอามานี่ดิหนูขอแกล้งน้องแน่ อืมซีซ่าไม่กิน เจ๊กินแล้วนะ อืม กินไหม หอม หอมไหมแม่
อื
อื
มสดชื่
มอร่อย
น อืมนิ่งแฮะ เออแล้วเราไปดูคลิปมาจากไหนเนี่ย
ก็เห็นในโซเชียลดิแม่ ขึ้นเต็มเลย เออ นี่แม่ ถ้าแม่ไม่อยากให้น้อง พี่ชิว ชิต้าซนเสียงดังวุ่นวายนะ แม่ลองใช้คำนี้ดิ รับรองเงียบกริบเลย ปล่อยน้องเขายืนอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
โอ้ยกว่าจะไปกันได้ ทุกคนครับ น้องขอตัวเพลงก่อนนะครับ ไม่ไหว บ๊ายบาย